ป้ายแดงผ่อน หมื่นสามพัน แต่เป็นมือสองอ่ะผมให้ผ่อนแค่ สี่พัน พอ กับคันนี้เลย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบหก ต้องบอกเลยว่า Vios เนี่ยเป็นรถคันแรกของใครที่กำลังจะมีรถมือสองได้เลยนะ แล้วคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันทุกคนซ่อมง่ายด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้สีแดงหายากและมีแม็กแต่งมาให้ด้วย และที่สำคัญผมเน้นย้ำเลยนะว่าคันนี้ราคาถูกที่สุดในตลาด เพราะว่าตลาดเนี่ยเขาขายกัน สองแสนหกหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น แต่คันนี้ราคามันย่อมเยาจริงๆ Vios โฉมเนี้ยก็เป็นโฉมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากทีเดียวทุกคน แล้วก็คันนี้ที่บอกเป็นสีแดงนะ ใส่แม็กมาให้แล้ว แล้วแม็กเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสีทองแบบนี้เลยนะ ตัดกับสีแดงนะขอบ สิบห้า ทุกคนดูดิ รถมันก็จะดูเท่ขึ้นดูซิ่งขึ้นนะ ซึ่งสีแดงเนี่ยถือว่าเป็นสีที่โดดเด่นนะทุกคน เพราะว่า Vios ในถนนเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ แต่ถ้าเราขับสีแดงเนี่ยรับรองว่าจอดรถที่ไหนก็หาง่าย ใครเห็นว่าคันนี้เราขายไม่แพงจริงราคาผมเลยว่าทุกสุดในตลาดทุกคนราคามาแค่ สองแสน กว่าบาท ซึ่งราคาถูกขนาดนี้บางคนอาจจะกังวลนะครับว่ารถคันนี้มีชนหนักมันมีความตัดต่อหรือว่ากรอไมล์มาหรือเปล่านะที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับเรารับประกันให้ หากพบภายหลังว่าสิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยเรายินดีซื้อคืนให้เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพภายในคันนี้ดีมากนะทุกคนเบาะเนี่ยตึงอยู่เลยนะพวงมาลัยเนี่ยลายหนังยังชัดอยู่เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยรถที่ขายถูกๆยิ่งปีลึกๆประมาณนี้ทุกคนไปดูของจริงบางทีรถมันเน่ามาก แต่คันนี้รถมันไม่ช้ำนะ ถึงแม้อายุจะเยอะหน่อยแต่ผมว่าถ้ามาดูกันเลยไม่รู้ปีมันเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าคันนี้รถอายุแค่ประมาณ ห้า ปีเท่านั้นเอง ผมถามทุกคนหน่อยทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ชอบรถสีแดง คือส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันเป็นรถที่เด่น คือใครที่รู้สึกว่าอยากไปไหนก็แล้วแต่รู้สึกว่าตัวเองแบบดูแตกต่าง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสีที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นขาวดำบอลเงินเทาดำสีเบสอยู่ประมาณนี้ แต่พอคุณขับสีแดงรถคุณจะเด่นกว่าคนอื่น คันนี้ราคาตัวเป็นแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาท บอกเลยว่าราคาดีขนาดนี้อยู่ไม่นานแน่นอน ใครอยากดูรถจริงๆนะครับเรามี สอง สาขา มีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการ ซื้อรถซื้อคนสบายใจติดต่อได้นะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้